ความทุกข์ยาก รายงานของธนาคารโลกเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า ระบุว่า สิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ประเทศอินโดนีเซียมีประชากรมากถึง สี่สิบสี่จุดสาม ล้านคนจากประชากร สองร้อยแปดสิบหก ล้านคน หรือคิดเป็น สิบห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีชีวิตความเป็นอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน สำหรับประเทศที่มีรายได้ปานกลางในระดับต่ำ หรือมีรายได้ต่ำกว่า สามจุดหกห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก บาทต่อวัน ขณะที่อ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าว อินไซต์อินโดนีเซีย ดอท คอม ระบุว่า ณ ปี สองพันยี่สิบห้า ค่าเฉลี่ยเงินเดือนของชาวอินโดนีเซียอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้า ล้านรูเปียะหรือประมาณ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท ในขณะที่ตัวเลขค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อเดือนสำหรับคนโสดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านรูเปียะหรือประมาณ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท ซึ่งนั่นเท่ากับว่ารายได้เฉลี่ยของชาวอินโดนีเซียทั่วไปส่วนใหญ่ไม่เพียงพอสำหรับรายจ่ายในชีวิตประจำวัน โดยมีปัจจัยสำคัญมาจากปัญหาเงินเฟ้อ เนื่องจากนับตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ราคาที่อยู่อาศัย ค่าไฟฟ้าและค่าอาหารได้พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีการยกเลิกส่วนลดค่าไฟฟ้า ประกอบกับราคาอาหารที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันการรับประทานอาหารนอกบ้านในร้านอาหารที่สุดแสนธรรมดา มีค่าใช้จ่ายอย่างน้อยที่สุด สามหมื่น รูเปียะหรือประมาณ ห้าสิบเจ็ด บาท ในขณะที่บรรดาอาหารจานด่วนนั้นอยู่ที่ขั้นต่ำสุด ห้าหมื่น รูเปียะหรือประมาณ เก้าสิบหก บาท ในขณะที่ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์แบบเตียงเดี่ยวในย่านใจกลางเมืองนั้นขั้นต่ำสุดอยู่ที่ ห้า ล้านรูเปียะต่อเดือน หรือประมาณ เก้าพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาทเข้าไปแล้ว โดยเหตุนี้ทั้งค่ากินค่าอยู่บวกกับค่าเดินทาง ค่าน้ำ ค่าไฟ และค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆ เงินเดือนของชาวอินโดนีเซียส่วนใหญ่จึงแทบไม่เหลือ และนำไปสู่เสียงแห่งความไม่พอใจ และต้องการให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ที่ค่อยๆเริ่มดังมากขึ้นทุกทีทุกทีในโลกโซเชียลมีเดีย